บรรยากาศที่ขึ้นไปหา ป้ายฮอลลีวูดไซน์ ร่มรื่นจริงๆ สวยบ้านเมืองสวยมาก ตามที่เราเห็นรีวิวมาจากเมืองไทยนะก็จะมี สนามหญ้าให้เรานั่งครับ
เราเอาศาสตร์มาแล้ว
กินเราเอาสาดมาจากบ้าน เดี๋ยวเราจะนั่งกินเราจะสั่งไอติมกิน ครับทางนี้เขาขับรถมีมารยาทนะครับเขาจะต้องจอดรอกัน
ไม่บุญไปเรื่อยเหมือนบ้านเรา
อ่าอันนี้ เมื่อกี้ก็เห็นตำรวจตำรวจแจกใบสั่ง
เขาบ้านเนี่ยนะ
บ้านน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะครับตอนนี้เราปีนไปขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ รถสวนกันก็ไม่ต้องกลัวนะครับต่างคนต่างชิดขวา เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราเห็นป้ายฮอลลีวูดอยู่บนภูเขาสูงๆนะครับ
อยู่รีบๆแล้ว
ตอนนี้รับรองไม่หลง
คงจะมาถูกแน่นอนแล้วทีเนี้ย
ตอนนี้ไม่หลงเมื่อกี้ขอโทษนะครับมันหลงไปหน่อย <laughs> ตอนนี้ไม่หลงแน่ครับมัคคุเทศก์คนใหม่ครับ พี่น้องครับนี่ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณ จุดถ่ายรูปจุดชมวิว ที่ป้ายฮอลลีวูดเขาเรียกอะไรนะ
ฮอลลีวูดไซด์
ฮอลลีวูดไซน์ เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่ก็ดูแล้วก็ มันก็แดดร้อนหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามีอีกจุดนะครับไปถ่ายรูปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
Já se kouknul Griffith na celé L A. Západ slunce. Ale pěkné, že?
ตอนนี้ผมอยู่ที่คาลิฟอร์เนียแต่ตรงนี้จะเป็นเมืองฮอลลีวูดครับ ด้านหลังที่ป้ายไกลๆนั่นนะมันจะมีผู้มาถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดครับมุมถ่ายก็จะมีมุมเดียว เมื่อเมื่อครู่เราอยู่ข้างบนนี่ถ่ายยากมากนะครับเพราะลมมันแรงขาตั้งกล้องมันไหวนะครับ ข้างบนนะครับเป็น เมื่อกี้เราหลงทางไปนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ไม่หลงละนะครับ ก็เข้าท่าดี